ครับ
วียติ คันว่าตันปืนกับว่าตันอายตันจา กโลธาวิทตันจาอปิตันจาสุวิตันจา สุปวายิตันจาสุวิเลกิตันจาสุวิตถิ ตันจากโลธาเปวนามามยมปิด
อืม
คันว่ากันกันไฟกับว่ากันไกล คันว่ากันไฟกับว่าอายะกันกันวิทากันกัน
อืม
อปิดกันกันสุวิกันกันสุปวายิกันกัน ให้ เพียงแต่ว่ากันกันไปหมดมัน
ครับ อืมหลวงปู่ครับบัดนี้ผมถามความรู้เป็นวิทยาศาสตร์นะครับว่า คาถาหมู่นี้ถ้าเกิดเฮาท่องไปนี่ มันสิเกิดความขลังเกิดขึ้นได้จั่งใดครับหลวงปู่ครับ
อันเป็นกำลังใจละครั้งไปเลยคนนั้น
เป็นกำลังใจแล้วก็ขลังไปเลย ครับ ต้องใช้พลังจิตพลังใจส่ำใดครับหลวงปู่จั่งสิกันได้
ก็อัน ใจตั้งมันเชื่อมันกันมันดีไปเลย
อืมครับ แล้วบัดนี้ตอนหลวงปู่เสกหรือว่าตอนหลวงปู่จาร ตะกรุดอีหยังต่างๆนี่เมื่อใช้คาถาเหล่านี้นี่หลวงปู่ใช้อีหยังบรรจุลงไปในขณะที่สวดไปนำครับหลวงปู่ครับ
เพียงจิต ระลึกถึงฌานที่สี่มัน
อืม
คือจิตเด่นดิ่งเป็นอันเดียวกันจมไปเลยแข็งก็เขียนไปเลย
มือสิเขียนไปหยังใดก็สร้าง
แต่ว่าใจเป็นผู้จม
โอ้สาธุ สาธุความสำเร็จเกิดขึ้นด้านต่างๆบ่ว่าสิ อันผู้ ขับรถขับลาก็ รอดปลอดภัย ผู้ขอ หน้าที่การงานผู้มีจิตตั้งมั่นด้วยความศรัทธา ก็ ระลึกถึงหลวงปู่แล้ว ประสบความสำเร็จนี่ ผมอยากกราบเรียนถามหลวงปู่ว่าจริงๆแล้ววัตถุมงคลหลวงปู่มันศักดิ์สิทธิ์อีหลีบ่ครับหรือว่ามันเกิดจากอีหยังใน
เป็นกำลังใจไปซื้อ
เป็นกำลังใจเนาะครับ
คันผู้อยากได้เงิน ก็เจ้าสั่งสมมาก่อนแล้ว
อืมสาธุ
<coughs> เพียงแต่ ตักน้ำไก่สิเต็มตุ้มแล้วก็ตักเทีเดียวก็เต็มไปเอาบุญพระเจ้าเต็ม
อืมแสดงว่าเป็นบุญที่สะสมมาก่อนแล้วบัดนี้เรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยได้ครับหลวงปู่
ทั้งเชี่ยวข้าและไฟ ผู้เสียมันก็เชี่ยวข้าควมลงไป
อืม
<laughs> ไว้สมมัก
พ่อใหญ่สมหกเทื่อแหละครับหลวงปู่
<laughs>
บ่แม่น
ผู้อื่นอีกคือเก่าเรื่อง
ครับ
เพราะไงอัน อภิไสยก็รอดตายมาที่ย้อนผ่านยัน
ครับ
สองผืนอยู่ในทั้งรถมามันเบรกแตกมาแล้ว
มหายันสองผืน
รอดได้ยังไงไปจอดอันมองที่ <laughs> ที่กินอันข้าวเตี๋ยวแม่
ครับ ครับ เรื่องความอันแคล้วคลาดปลอดภัยนี่เกิดจากอันใดครับหลวงปู่ครับ
อันแล้วแต่เทพต่างๆเป็นรักษาเรา
แสดงว่าของหลวงปู่นี่มีเทวดารักษาอยู่
ว่ามันข่อย
<laughs> บ่แม่นหลวงปู่ไปรักษาพวกผมเลยเนาะครับ
มันจะเทพ
มีแต่เทพพยดารักษาหลวงปู่ อธิษฐานจังไหนเพิ่นจังนำรักษาลูกหลานครับ
อันเป็นหน้าที่ของหมดเจ้าเด้อดินฟ้าอากาศ เขาหาว่างั้น
สาธุ ก็ดีเบิดทุกอันเนาะครับหลวงปู่ครับ
แล้วแต่อธิษฐานเรา
เกิดขึ้นจากผู้ศรัทธาอันผู้บ่ศรัทธาเขาถือ สิเกิด ความสำเร็จต่างๆบ่ล่ะครับหลวงปู่
บ่ ก็เครื่อง เงินเหรียญบาทธรรมดานั่น
ก็คือเงินเหรียญบาทธรรมดาหากเฮาบ่ได้ ศรัทธา
นี่การศรัทธากัน เกิดดีไปรวยไป
สาธุครับ ดีทุกอันเนาะครับ